เด็กน้อยอยากกินอ่อมหอย แต่แม่ทำไม่เป็นนะเนี่ย ลองครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าสูตรเขาทำยังไง ทำตามกระเยิมตัวเอง รออีกพักนึงเดี๋ยวเราเอาผักลงแล้วค่ะ เรามาเอาผักใส่กันเลย ตอนแรกว่าจะทำอ่อมนะ ทำไมมันเหมือนแกงเลยทีนี้ น้ำมันเยอะไปไหม โอ้ย เราว่าน้ำมันเยอะไป มันจะเป็นอ่อมได้ยังไงถ้าน้ำเยอะขนาดเนี้ย มันจะเป็นอะไรเนี่ย ต้องเป็นแกงสิถ้าน้ำเยอะขนาดนี้เนาะ ขนาดเราเทออกครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย อ่ะ รออีกสักพักนะคะ ช้อนฟองมันออกนิดนึง